ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ สามดี เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ อาชีพพนักงานโรงหนัง ก็เป็นอาชีพที่ต้องทำงานกลางคืน และต้องเลิกดึกแทบทุกวัน ซึ่งจะมีเรื่องเล่าของอาชีพนี้ ที่พนักงานของโรงหนังแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเขตของภาคอีสาน และมักได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆจนเป็นที่มาของเรื่องเรื่องนี้ ไอ้จอร์ดไอ้ยาว พวกเองมัวแต่กินเหล้ากัน ไม่หัดไปหาทำงานกันบ้าง พ่อของยาวได้เข้ามาบ่น ด้วยลูกชายไม่ชอบทำงาน และมัวแต่เมาแถวบ้านไปมา กับจอร์จที่เป็นเพื่อนสนิทของตน ซึ่งพี่ตีลูกชายป้าลุง ได้เข้ามาหาคนเพื่อไปทำงาน ที่ตนเองเป็นผู้จัดการโรงหนัง และเสนอค่าแรงให้เยอะพอสมควร วันละพันเลยเหรอพี่ ใช่ ด้วยค่าแรงที่ให้จำนวนมาก จึงทำให้จอร์จกับยาว ได้สนใจที่จะไปทำงาน และตอบตกลงรับงานนี้ไป โดยการสอบถามรายละเอียด ก็เป็นงานที่ทำในช่วงเย็น ที่มีหน้าที่ทำความสะอาดโรงหนัง หลังจากที่หนังฉายจบแต่ละเรื่อง ซึ่งการเลิกงานแต่ละวัน ก็จะเลิกหลังจากฉายหนังรอบสุดท้าย ที่จะอยู่ในช่วงกับเที่ยงคืน แล้วแต่วันว่าหนังจะฉายถึงรอบใด ช่วงบ่ายของวันถัดมา พี่ตีก็ได้เข้ามารับทั้งคู่ เพื่อไปทำงานที่ห้างแห่งหนึ่ง ที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ โดยในวันนั้น ทั้งคู่ก็เตรียมตัวมาอย่างดี ที่พร้อมจะเริ่มงานวันแรก ก็จะมีความตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะเป็นครั้งแรกที่ทำงานในห้าง เดินทางมาถึงที่ทำงาน ก็เป็นโรงหนังที่มีสามโรง ที่พี่ตีพาเดินดูพื้นที่ ที่ทั้งคู่ต้องรับผิดชอบในแต่ละวัน การอธิบายก็ปกติ ที่ทั้งคู่ได้ฟังรายละเอียด และวิธีทำความสะอาดโรงหนัง ว่าควรทำให้แล้วเสร็จเวลาใด ถึงจะทันในการรับผู้ชมเข้ามา งานโรงหนังง่ายๆพวกผมเคยทำมาก่อนแล้ว เองไปทำที่ไหนมา ฉายหนังที่คำชะโนด การทำงานคืนแรก ก็เป็นไปอย่างปกติทุกอย่าง ที่ทั้งคู่ช่วยกันทำงาน ตามเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งระหว่างรอโรงอื่นว่าง ทั้งคู่ก็จะทำที่ด้านนอก เพื่อเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาด ให้พร้อมทำในโรงถัดไป กลัวผียังจะมาดูหนังผีอีก คนเรานี่ก็แปลก ซึ่งทั้งคู่ได้เดินผ่านโรงสอง ที่กำลังฉายหนังรอบสุดท้าย ยาวก็ได้พบเจอกับคนยืนอยู่ ที่ดูแล้วคงจะไม่กล้าดู จึงหลบออกมาที่ทางขึ้นของโรง ตอนนี้มันดึกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำพวกนี้ละกัน ซึ่งการทำงานวันนั้น พี่ตีก็ไม่ได้ให้ทำลงที่สอง ด้วยเหตุผลค่อยมาทำวันพรุ่งนี้ เพราะต้องมาเคลียร์ก่อนฉายเช่นเคย ซึ่งยาวกับจอร์จก็ยิ่งชื่นชอบ ด้วยงานที่ทำได้เลิกงานเร็ว และมีหัวหน้าใจดีแบบนี้ ทำไมไม่มาเจองานนี้เร็วๆ หนึ่งวันต่อมา ทั้งคู่ก็มาทำงานปกติ ที่วันนี้ต้องเดินทางมาเอง ด้วยพี่ตีลางานสามวัน โดยการทำงาน พี่ตีก็ได้สั่งงานไว้ ว่าให้ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ในการดูแลโรงหนังทั้งสามโรง แต่มีคำสั่งแปลกๆหนึ่งอย่าง ที่พี่ตีได้กำชับกับทั้งคู่ ว่าถ้ารอบสุดท้ายฉายที่โรงสอง ให้ทั้งคู่ไม่ต้องเข้าไปทำความสะอาด แต่ถ้าฉายที่โรงหนึ่งหรือสาม ก็ให้เข้าไปทำกันปกติ ซึ่งก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไร ว่าทำไมถึงให้ทำเช่นนั้น ทำงานมาถึงในช่วงดึก ที่หนังจะฉายเป็นรอบสุดท้าย และเป็นการรอทำความสะอาด หลังจากที่ผู้ชมออกมาจนครบ เหลือรอบสุดท้ายแล้วว่ะ ก็จะได้กลับบ้านแล้ว โรงนี้โรงสอง เราไม่ต้องไปทำ รอบนี้คนดูน้อย ทำความสะอาดแป๊บเดียวก็เสร็จ พรุ่งนี้จะได้นั่งเล่นนานๆ ด้วยความที่ไม่อยากทำพรุ่งนี้ ยาวจึงชวนให้ทำจนแล้วเสร็จ พรุ่งนี้จะได้ว่างในการเริ่มงาน และไม่ต้องเร่งรีบกันจนเกินไป เมื่อเสร็จสิ้นการฉายหนัง จอร์จกับยาวก็เตรียมอุปกรณ์ เพื่อเข้าไปทำความสะอาดโรงที่เหลือ ให้แล้วเสร็จในวันนี้ทุกโรง ไฟสว่างแค่นี้เหรอวะ ใช่วะ ข้าก็เปิดทุกดวงแล้ว การเข้าทำโรงที่สอง ก็เป็นบรรยากาศที่มืดกว่าทุกโรง ซึ่งก็ทำให้จอร์จพอเข้าใจได้ ว่าเหตุผลที่พี่ตีไม่ให้ทำ ก็คงเป็นเพราะเหตุผลนี้แน่ๆ ทั้งคู่ได้เริ่มทำความสะอาด ด้วยบรรยากาศสลัวสลัว ที่คงจะไม่ใช่อุปสรรคอะไร และต้องรีบทำให้แล้วเสร็จจะดีกว่า ซึ่งบรรยากาศภายในโรงหนัง ที่มีทั้งคู่อยู่แค่สองคน ก็ทำให้จอร์จอดคิดไม่ได้ ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีเรื่องหลอนหรือไม่ โดยการทำความสะอาด ก็ทำให้จอร์จรู้สึกได้ ว่าภายในบริเวณโรงหนังแห่งนี้ เหมือนไม่ได้มีตนอยู่แค่สองคน แต่เมื่อทำไปได้สักพัก จอร์จก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านล่าง จนทำให้ทั้งคู่เกิดความแปลกใจ ซึ่งก่อนที่จะเข้ามา ทั้งคู่ก็ได้สังเกตรอบๆว่าบริเวณโรงหนังแห่งนี้ ก็ไม่มีใครสักคนนั่งอยู่ แต่เหตุการณ์ที่เจอต่อมา คือไฟทั้งหมดในโรง ได้ติดดับคล้ายกับมีปัญหา ยิ่งทำให้เพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่เมื่อไฟได้สว่างทุกครั้ง ทั้งคู่ก็จะเจอกับหญิงสาว ได้ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พร้อมกับหันมาด้วยใบหน้าที่สยอง เช้าของวันต่อมา พี่ตีก็ได้เข้ามาหาทั้งคู่ เพื่อถามสาเหตุของการลาออก ยาวได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ถึงการเจอผีที่โรงหนัง ที่ทั้งคู่ได้เข้าไปทำความสะอาด ซึ่งพี่ตีก็ได้เปิดใจคุย ถึงตำนานของโรงหนังโรงนี้ ที่มีความเหี้ยนและความน่ากลัว จนไม่มีพนักงานอยากจะทำ ซึ่งโรงหนังโรงที่สอง ในช่วงขณะสร้างได้เกิดเหตุการณ์ มีคนงานพม่าถูกไฟดูดเสียชีวิต และผู้คนที่เคยทำงานที่นี่ ก็มักจะล่ำลือเป็นเสียงเดียวกัน ถึงความเฮี้ยนของโรงหนังโรงที่สอง ที่มักจะมีผู้คนพบเจอ เบาะนั่งขยับเลื่อนเอง หรือไม่ก็หญิงสาวเดินผ่านไปมา แต่มองดีๆกลับไม่ใช่คน